สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์หาหม่องจอดนอนได้แล้วครับ ห่างจากงานประมาณกิโลหนึ่งนะครับเนี่ยวัดซีอยู่ข้างบนนี้นะครับผม ตอนนี้ฮอดอยู่ที่อบตองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุนะครับผมอ่าอบตธาตุนะครับ คือมาอาศัยหลบห่มต้นจานใหญ่อยู่หน้าอบตนะครับ มาขออาศัยไผ่เพิงอบตเพิ่นครับ เพราะว่า เนื่องจากว่างานน่ะบ่มีหม่องอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เขาไปจอดอยู่ในหันนะครับ จอดได้เฉพาะอ่ารถเวทีก็ลงขนของขนหยังแล้วก็ต้องออกมาจอดข้างนอกครับ จอดตรงนี้ครับ ตรงข้ามกับอบตนี่จะเป็นลานจอดเป็นตลาดนะครับก็ผมเข้าไปเบิ่งแล้วบ่มีฮ่มครับ <laughs> เพิ่นก็เลยบอกผมว่ามาจอดอยู่นี่ก็ได้นะครับ ผมผมตอนแรกผมจอดอยู่มุมนี้เออเลื่อนไปหันนะครับ ผม เพราะว่าเนื่องจากว่าฮ่มนะครับฮ่มฮ่มมันสิได้โดนกว่านะครับ ประมาณบ่ายสามสี่โมงแดดก็สิไล่ถ้าไปจอดหันแดดสิไล่มันยังสิได้ฮ่มโดนกว่านะครับ ก็เลยขยับเข้ามาตรงนี้นะครับ ผม นี่ตรงที่เขาจอดนะครับตำบลธาตุเนาะโอ้รถบัสมาฮอดแล้ว โอ้สวัสดีครับผม มาจอดผู้เดียวเลยอยู่พี่ <laughs> อันนี้อายแล้ว <laughs> อันนี้ตำบลธาตุเด้เนาะครับเป็นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้นี่อ่ะครับรถบัสมาฮอดแล้วผมอันนี้รถคู่ปอจอดอยู่นี่ตรงที่จอดรถนะครับนะครับ รถบัสมาถึงแล้วสองคันเห็นบ่คันเดียวคันเดียว <laughs> สองคันนั่นรถเพิ่นให้รถโตศูนย์ช่วยเหลือประชาชนองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุเนาะครับกล้องหนาเลยครับเด้ออาจสิอ่านตีลังกาเนี่ยนี่วัดวัดวัดผมเห็นเบิ่งวัดก่อนเนี่ยวัดขึ้นไปนี่นะครับ วัดเนี่ยเนี่ยคือวัดนะครับผมย่างขึ้นไปนี่ครับ ผมซึ่งตอนนี้รถบัสก็ยังเข้าไปบ่ได้คือกันนะครับ เพราะว่า <laughs> ถ้าเจ้าเคลียร์สถานที่ต้องรอให้เอาห่มเขาห่มเสื้อว่าใส่หมวกว่าใส่ต้องรอให้รถเวทีเข้าก่อนเนาะรถเวทีเข้าแล้วจังค่อยสิรถบัสจังไปช่วงแลงๆนะครับช่วงนี้ก็ต้องมานอนอยู่อยู่นี่คือกันนะครับเพิ่นเพิ่นบ่มีหม้องอันอันนี้สถานสถานที่มันแคบคืออย่างผมถ่ายให้เบิ่งคลิปเมื่อกี้นี่แหละครับ เนี่ยเฮาก็มาอยู่นี่ครับพี่น้องห่มจาน ผมจันใหญ่ฮอดได้อยู่ดอกประมาณจักบ่ายสองบ่ายสองบ่ายสามก็น่าสิสิได้อยู่ดอกก็ถือว่าได้พักผ่อนเดี๋ยวถ้าฮอดบ่ายสองบ่ายสามแล้วถ้ามันร้อนแอร์สู้บ่ไหวเฮียงทุกมื้อเขาจังค่อยย้ายนะครับเขาจังค่อยย้ายไปหาหลบฮ่มอาจสิย้ายไปหลบฮ่มต้นไม้ฝั่งทางพุ่นหรือบ่แล้วก็ออกไปลานใหญ่หาหมู่นะครับเนาะแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวออกไปงานรถน้อยเฮาสิไปจอดอยู่พุ่นแล้วครับ
ห้องน้ำอยู่ทางรถน้ำ
ครับผมผมไม่เป็นไรครับพี่
อาบก็ได้เปิดน้ำแล้วก็อาบก็ได้
ครับผมนี่ครับเป็นทางอบตเพิ่นบอกดีดีครับเพิ่นเพิ่นก็บอกผมมานะครับเนาะที่แรกผมจอดอยู่พุ่นผมผมบ่ไหวผมว่าสิไปหาจอดผมใหม่ทางอื่นนำทงไฮ่ทงนาแต่ว่าเพิ่นว่าเขาไปจอดนี่ทางในนี่อบตตรงข้ามผมก็เลยเข้ามาว่าพอผมจานใหญ่พอดีโอ้ยพี่น้องผมคิดเลยผมจานใหญ่คิดเลยได้การเลยครับเดี๋ยวเลยฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์สินอนอยู่นี่ครับนี่สำหรับพี่น้องที่ติดตามฮ๊อดดี้ทางช่อง YouTube ทางเพจ Facebook เนาะบ่ฮู้ว่าฮ๊อดดี้เอารถนอนไปนี่ไปจอดนอนอยู่ไหนไปอยู่หม่องจังใดใช้ชีวิตอยู่ไหนนี่แหละครับนี่เขามีห้องน้ำมีไฟอยู่ในนี่เรียบร้อยเขาต้องไปอิหยังหลายนะครับเนี่ยเพิ่นทางอันอ่าเพิ่นก็บอกว่ามีห้องน้ำอยู่ในนี่อาบน้ำได้พร้อมว่าซั่นว่านะครับเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเนี่ยอาบน้ำได้พร้อมทีมงานเฮามาอาบน้ำอยู่นี่ก็ได้เนี่ยครับเข้าห้องน้ำได้อาบน้ำได้แก้วสุดยอดเลยครับอันนี้ข้อดีคือรถนอนก็สินี่แหละครับอยู่จั่งซี้ได้มื้อนี้อากาศถ้าอยู่ในร่มไคแหน่อยู่ครับถ้าอยู่ในร่มเย็นอากาศลมพัดมาเย็นดีอยู่แต่หั้นไปตากแดดเนาะมันร้อน <laughs> ไคแหน่อยู่ครับเย็นดีอยู่แต่อยู่ในร่มหั้นไปจอดตากแดดเอารถไปจอดตากแดดแอร์ก็สู้บ่ไหวครับก็เลยนี่แหละครับมาจอดนอนอยู่นี่โอเคแล้วได้การแล้วอยู่ในวัดนอนบ่ได้แน่นอนครับร่มแต่ว่าก็สิได้เลื่อนรถดู๋ยับรถดู๋ย้ายรถดู๋เดี๋ยวจักหน่อยรถเวทีเข้ามานี่ก็ต้องเลื่อนออกมาอยู่ดีนะครับผมก็เลยตัดสินใจออกมาก่อนแต่ว่าหมู่ไอ้การชัยน้องปอมแปมก็ยังอยู่พุ่นเนาะแล้วก็หม้องกางเต็นท์บ่ฮู้ว่าสิมีบ่แต่ว่าเราจองสาดไว้แล้วเอาสาดไปปูจองที่ไว้แล้ววางเมื่อกี้นี่ก็จั่งค่อยออกมานะครับตอนนี้รถบัสก็มาฮอดแล้วคันสองคันแล้วแล้วก็สิทยอยมาเรื่อยๆนะครับรถเวทีลงของแล้วก็ต้องย้ายมาพี้เบิดนะครับผมแล้วก็ศิลปินช่วงคันผู้ใดมานอนอยู่หน้างานนอนอาบน้ำอยู่หั้นก็ได้อยู่แต่ว่าต้องออกมานอนอยู่พี้ครับอยู่มันเป็นตลาดนะครับมันเป็นตลาดหลังคาตลาดบักใหญ่เลยตลาดอย่างใหญ่เลยบัดทีนี้ก็สิได้มานอนอยู่นี่บ่ฮู้ว่ามีไฟบ่อันนี้ผมก็บ่ฮู้จักคือกันนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในร่มตอนเนี้ยเย็นอยู่ลมพัดว่อยๆนี่เย็นเย็นดีอยู่ครับแต่ว่าอยู่ในในใต้หลังคา เป็นสังกะสีหลังคาสังกะสีบ่ฮู้ว่าร้อนบ่อันนี้ต้อง อันนี้ต้องตามยถากรรมไปก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ในวัดยอมรับเลยว่าเย็นแฮงนะครับอยู่ในวัดถ้าได้นอนในวัดนี่จั่งซี้เลยแต่ว่าคือว่าเนาะครับสถานที่มันแคบมันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่สามารถจอดนอนได้ก็บ่เป็นหยังครับได้แล้วมื้อนี้ได้สถานที่แล้วมื้อนี้ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับผมขอบคุณนะครับทางอ่าอบต.สมาชิกทุกๆท่านนะครับทางอบต.นะครับตำบลธาตุที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ทีมงานเดี๋ยวจักหน่อยน้องๆเพิ่นก็สิมาอาบน้ำอยู่นี่แหละครับเบิ่งเบิ่งทรงแล้วเพราะว่าเพิ่นมานอนอยู่นี่เบิดอยู่หันบ่มีนะครับอยู่หันบ่มีก็ต้องข้ามมานี่นะครับสงสัยอั่นพ่อเราไปบอกกันแล้วเมื่อกี้นี่พ่อเราไปบอกแล้วรถบัสก็สิทยอยมาเรื่อย สามสี่ คันก็สิมานอนอยู่นี่แหละครับเพราะว่าอยู่ในงานบ่ได้คันไปนอนอยู่ในงานก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิไปจอดพุ่นให้รถคนลงอยู่พุ่นบ่หรือเพิ่นสิมาพี้เลยก็บ่จักนะครับเพราะว่าเขาเขาเจ้าก็สินอนเทิงรถบัสเดะเพราะว่ารถแอร์เนาะสิสิตื่นบ่นะคันตื่นแล้วขนของลงหั้นเลยก็สิโอเคอยู่แต่คันบ่ตื่นก็ได้มาฮอดพี้ล่ะครับมาตื่นอยู่พี้ล่ะก็ขนของลงก็มาพี้ล่ะครับมานอนอยู่พี้ถือว่าโอเคเพิ่นอำนวยความสะดวกได้ได้ดีอยู่ครับเอ้าคลิปนี้จักนาทีแล้วพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะหลายหลายคนก็สิสงสัยว่าเอ้าฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์มาอั่นเอารถนอนมาเจ้าอยู่จั่งใดพักจั่งใดนี่ล่ะครับอบต.ร่มไม้ครับถ้าบ่มีร่มไม้นี่แย่หาได้
ไล่นะไล่นะ
บ่ครับถ่ายถ่ายคลิปครับเนี่ยครับได้การเลย <laughs> พอดีอ้ายเลามาครับพู้นน่ะมื้อแลงครับโอ้มื้อนี้เอ่อทางเพิ่นจัดงานมีหมอลำจักคณะครับ
มีหมอลำสองคณะมื้อคืนเพิ่นมีคอนเสิร์ต
อ๋อจักมื้อครับ
มื้อแลงมีสาวน้อย มื้ออื่นมีระเบียบ
โอ้ระเบียบก็มาติครับ
สองมื้อครับ
โอ้โฮหมอลำใหญ่มีสองมื้อแล้วก็คอนเสิร์ตแม่นบ่ครับเมื่อคืนนี้
แม่น คอนเสิร์ตมื้อคืนนี้
อ๋อแจ๋วเลยครับพี่น้องครับเนี่ยอ้ายเลามาแล้วครับได้การครับได้การถือว่ามื้อนี้ร่มก็สิร่มฮอดเกือบแลงอยู่ดอกร่มใหญ่อยู่
ครับ
นี่ครับผู้ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาใส่ผล ฝากแม่บัน
อาขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็สิเข้าไปพักผ่อนแล้วครับบัดนี้ครับ
มื้อแลงเจอกันครับ
เจอกันครับมื้อแลงครับพี่น้องครับไปแล้วครับผมขอบคุณหลายๆที่รับชมครับ
ครับ